สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พุฒซ้อน พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับเพื่อนๆองค์นี้ มั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขร่ำรวยมั่งคั่ง ด้วยโภคทรัพย์เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ เพราะเป็นพิมพ์พุฒซ้อนเนื้อหามวลสารก็มาจาก มวลสารที่เป็น ว่าน108เกสรดอกไม้มงคล แล้วก็ผสมด้วยดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ องค์นี้ แล้วก็ประกอบด้วยผงพุทธคุณ ยันตรีนิสิงเหนะครับ ยันตรีนิสิงเหหรือเรามักเรียกรวมกันว่ามวลสารที่เป็นผงตรีนิสิงเหอันที่จริงเป็นชื่อยันนะครับเพื่อนๆเจ้าพระคุณท่านเอาดินสอเหลืองมาเขียนที่กระดานดำแล้วก็ท่องมนต์คาถาตรีนิสิงเห ท่องจบบทหนึ่งแล้วก็ลบ แล้วก็เอาผงนั่นแหละมาผสมเป็นมวลสารเขาจึงเรียกรวมกันว่าผงตรีนิสิงเหนะครับ ทีนี้ เข้าใจว่านะครับเข้าใจว่า พุฒซ้อนเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้ดูคลิปหนึ่งนะครับลุงพุทธท่านมีนะครับ ลุงพุทธท่านมีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุฒซ้อนนะครับ ได้ดูคลิปหนึ่งของ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านนำเสนอนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของลุงพุทธนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของลุงพุทธเป็นอายุท่านก็เกือบ70 ปีแล้วนะครับเป็นลูกสาว คุณลุงพุทธท่านได้ให้สมเด็จไว้เป็นสมเด็จพิมพ์พุฒซ้อนนะครับ เหมือนกันเลยนะครับพูดแล้วพ่อใหญ่มหาขนลุกขนพองนะครับ คือพอขอดูพระของคุณพ่อให้ลูกสาวไว้ลูกสาวก็นำมาโชว์ แต่ดูแล้วนะครับ ดูด้านหน้าด้านหลังแต่ด้านข้างนี้ติดกรอบทองนะครับ ดูแล้วเนื้อมวลสารเขาเหลืองอมขาวอย่างที่พ่อใหญ่มหาถือองค์นี้เลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เนื้อนี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย จึงทำให้พ่อใหญ่มหา ดูแล้วเนี่ยคลิปนั้นดูหลายรอบนะครับ ศึกษาเรียนรู้องค์จริงเป็นยังไงนะครับ จึงได้รู้ว่าเราไม่ได้เห็นมวลสาร เพราะ เขาเอาพระที่อยู่ในกรอบมาให้ดูถูกต้องไหมครับเราเห็นเฉพาะรูปทรงแต่เรารู้ว่าเนี่ยเนื้อเป็นลักษณะอย่างนี้ สีขาว อมเหลืองแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า ต่อไปพระจะเป็นลักษณะยังไงแค่เราเห็นว่าพิมพ์พุฒซ้อน และที่มาของพุฒซ้อนเป็นยังไง จึงได้รู้ตั้งแต่บัดนั้นนะครับแล้วพ่อใหญ่มหาก็จับองค์นี้มาดูมาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนะครับ อันดับแรกให้เราดูพระก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ย พระองค์แรกที่เป็นองค์ใหญ่นะครับเป็น องค์ปางสมาธินะครับ มีตาด้วยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับมีตาจมูกปากลำไรนะครับสวยไหมครับนี่ หูนี่จดบานะครับหูนี่เห็นเรืองรางลำไรจดบานะครับส่วนเกศนี้มี2ระดับชั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย เกศชั้นแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกบัวตูม ชั้นที่2ก็ต่อจากบัวตูมขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆความละเอียดของเขานะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย นี่คือมวยผมนะครับแล้วก็เกศเห็นไหมครับนี่ลักษณะบัวตูมแล้วก็มีปลายแหลมเรียกว่าเปลวเพลิงนะครับเส้นเปลวเพลิง ออกจากเกศขึ้นไปอีกจดที่ซุ้มระฆัง แล้วเราดูซุ้มระฆังนะครับซุ้มระฆังนี่ เรียวบางมนกลม แต่ม้วนยุบหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆดูสิครับการแยกการแตกของเขาถูกต้องไหมครับเนี่ย องค์นี้จับดมกลิ่นนิดๆเนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้นะครับเหมือนกลิ่นเทียนนะครับเพื่อนๆแปลก ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นดอกไม้มงคลเกสรดอกไม้มงคลว่าน มงคลนะครับเนี่ย แล้วดูการแตกของเขาสิครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือการแตกนะครับ แตกลักษณะแตกลายสังคโลกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็พระองค์ที่สองนะครับที่ซ้อนขึ้นมา เป็นปางมารวิชัยเห็นไหมครับนี่ปางมารวิชัยนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาศึกษาดูมีสองแบบนะครับถ้าองค์ใหญ่ปางสมาธิองค์เล็กปางสมาธิก็มีนะครับเพื่อนๆ แต่องค์ของหลวงพุธน่ะ องค์ใหญ่เนี่ยปางสมาธิองค์เล็กในปางมารวิชัย เหมือนพ่อใหญ่มหานำเสนออยู่ตอนนี้นะครับเนี่ย นี่คือองค์เล็กองค์เล็กก็มีตาเหมือนกันนะครับมีตามีจมูกมีปากมีหูลำไรเหมือนกันเห็นไหมครับความคลาสสิกของเขา แล้วก็เกศเนี่ยมวยผมแล้วก็เกศทรงเกศบัวตูมแล้วก็มีเพื่อนๆดูดีๆนะครับเนี่ย เกศเปลวเพลิงเนี่ย ยังเห็นอยู่เลยนะครับเล็กขนาดนี้ มองด้วยตาเปล่าที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ยเห็นไหมครับ เส้นเปลวเพลิงนี้จดที่คางขององค์ใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่คือความคลาสสิกนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็น ลักษณะเนื้อหามวลสารข้างในแขนเนี่ย ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ แล้วก็นี่การปริแยกเห็นไหมครับการปริแยกของเขาเนี่ยเห็นชัด แล้วก็ดูเม็ดนี้นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเม็ดหินศิลาธิคุณนะครับ ท่านสร้างด้วยดินโป่งเหลืองเม็ดหินศิลาธิคุณเม็ดหินแร่ทองนะครับเนี่ยนี่คือ ใสกิ๊กเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูแล้วพ่อใหญ่มหาเนี่ยขนลุกขนพองนะครับองค์นี้ นี่คือฐานนะครับ ฐานนี้ เราจะเห็น ฐานสิงห์นะครับนี่ขาสิงห์ ขาสิงห์เนี้ยเพื่อนๆดูสิครับมีลักษณะมีเล็บด้วยนะครับ เป็นขาสิงห์จริงๆเลยนะครับสะบัดพริ้วสวยงามเห็นไหมครับนี่ ฐานแรกก็ เป็นขาสิงห์เลยนะครับขาสิงห์แล้วก็มี เล็บสิงห์นะครับสะบัดพริ้วสวยงาม แล้วก็จะมีการเราเห็นดอกนะครับนี่คือดอกจันเห็นไหมครับ ตีโค้งลงมานะครับลายกนก มีลายกนกโค้งลงมาแล้วก็จะมีดอกจันตรงกลาง ลายกนกตีโค้งลงมาแล้วก็มีดอกจันลายกนกตีโค้งลงมาแล้วก็มีดอกจันนี่เห็นไหมครับ ความงามศิลปะของ พุทธศิลป์ในสมัยก่อนนะครับ ที่เราเห็นคราบดำๆเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆคราบดำๆนี่เกิดจาก สนิมนะครับสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กเห็นไหมครับนี่ ที่เกิดจาก การเวลาของน้ำมันตังอิ้วนะครับ ก็บอกแล้วว่าคราบดำๆเนี่ยคือเป็นคราบ ของ น้ำมันตังอิ้วที่ผสมกับ ปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิทิเจผงตรีนิซึ่งเหนะครับเนี่ย เหมือนเป็นก้อนผงดินอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับนี่พ่อใหญ่มหาเอาแปรงนะครับแปรงชุบถูก็ไม่ออกนะครับนี่ เป็นลักษณะดินเจ็ดโป่งนะครับดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่าดินหลักเมืองนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ พุทธคุณจึงครอบจักรวาลนะครับองค์นี้ดูการแตกของเขานะครับนี่ ดูซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆังซุ้มระฆังนี้จะได้สมมาตรกับองค์พระเพื่อนๆดูเลยนะครับถ้าเรา มีสมเด็จพิมพ์พุฒซ้อนเนี่ยคือเนื้อจะไม่เรียบตึงนะครับ ยุบแยกเห็นไหมครับยุบแยกย่นหดเข้าไป ยุบแยกย่นหดเข้าไปเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นหลุมเป็นบ่อดูรอยแยกของเขานะครับนี่ รอยแตกเป็นรากผักชีเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แตกเป็นรากผักชีเหมือนแสงฟ้าแลบนะครับ สายฟ้าแลบเป็นยังไงก็เหมือนกันอย่างนั้นเลยนะครับนี่แตกออกมานี่ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ เรามองด้านหน้าอย่างนี้จะได้สมมาตรได้สัดส่วนนะครับกับองค์พระ แล้วก็ดูลักษณะเส้น บังคับพิมพ์นี่จะไม่มีนะครับจะมน ตกลงตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นก็จะยิงยาวมาเลยนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์ยิงยาวแล้วก็มาหล่นลักษณะการโค้งลงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูถ้าเรามาส่องดูอย่างนี้นะครับนี่ ลักษณะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยจะเลือนลางยาวมาแล้วก็จะ เหมือนกับว่ากดลงนะครับกดลงไป หาพื้นผิวพระ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเลยนะครับนี่ลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์พุฒซ้อนเขานะครับ เราดูด้านข้างนะครับเนี่ยคือรอยแยก รอยแตกของเขานี่ คือลักษณะบังคับพิมพ์เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย จะไม่เห็นชัดจะเลือนลางนะครับแล้วก็จะตรงขึ้นมา เหมือนกับกดลงไปหาพิมพ์ด้านหลังนะครับเราดูด้านข้างอีกด้านนะครับ เหมือนกันนะครับนี่ ถ้าเราดูดีๆนะครับนี่ เหมือนลักษณะการกดจากด้านหน้าลงไปเราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ตีโค้งไปด้านหลังถูกต้องไหมครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็มีการปลีแยกแตกออกมานี่เป็นสีคราบน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สีเหมือนเป็นแบบก้านมะลิแห้งเลยนะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับสวยงามจริงๆสวยงามมากนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับเป็นยังไง ด้านหลังนี่เหนือคำบรรยายเลยนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังพระแท้นะครับ ดูสิครับ เราจะเห็นหลุม รอยหนอนด้นนะครับเนี่ย แล้วลักษณะเป็นรากผักชีเลยนะครับนี่แตกเป็นรากผักชีเลยนะครับ นี่แหละคือปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆขาวอมเหลืองเห็นไหมครับโบราณท่านว่าองค์นี้เหมือนสีงาช้างเลยนะครับ เพื่อนๆจินตนาการว่างาช้างเป็นยังไงองค์นี้เหมือนกันเลยนะครับ ดูเส้นการแตกเขานะครับนี่ เป็นรากผักชีมาเลยนะครับเหมือนสายฟ้าแลบนะครับเพื่อนๆยาวลงมาเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีลักษณะเป็น เหมือนสีก้านมะลิแห้งนะครับเนี่ย เหลืองอมเทาอย่างเงี้ย เวลาเอาไม้ขูดอย่างเงี้ยคือจะแข็งนะครับ เหมือนเราเอาไม้ไปขูดหินนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเหมือนเราเอาไม้ไปขูดหิน จับทีไรเนี่ยทำให้เรารู้สึกสัมผัสได้ว่าองค์เนี้ย มีพลังนะครับพ่อใหญ่มหานี้เป็นความ รู้เฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวนะครับพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้บอกว่าจิตสัมผัสโดยตรงเหมือนครูบาอาจารย์ที่มีพลังจิตสูง แต่พ่อใหญ่มหานี่เป็นของเฉพาะตัวนะครับเรียกว่าปัญเจกะนะครับ เวลาจับพระสมเด็จองค์ไหนเนี่ยบางครั้งมันรู้สึกมันสัมผัสได้นะครับเพื่อนๆมันมีพลังไฟฟ้านะครับเป็นพลังจักรวาลเรียกว่าพลังธาตุทั้งสี่ ในองค์พระเนี่ยมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีพลังตัวเราก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ถ้าเป็นพระแท้ยังไงก็จูนเข้าหากันนะครับ ยิ่งตัวสื่อกลางก็คือพลังจิต ถ้าคนไหนสวดมนต์ไหว้พระนั่งจิตภาวนาแผ่เมตตาอยู่เนืองนิดเนี่ย ทำไมเขามีพลังนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย มันบอกได้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ เพื่อนๆดู สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุฒซ้อนองค์นี้นะครับ ดูแล้วมหัศจรรย์นะครับ ดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเราได้ดู ได้เห็นอภินิหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ เราดูตานะครับ องค์ใหญ่เห็นไหมครับนี่มีตา ทั้งสองข้างมีจมูกมีปากถูกต้องไหมครับ แล้วก็มาองค์เล็กเห็นไหมครับ องค์เล็กก็มีตามีจมูกมีปากแล้วก็มีลักษณะเป็นมวยผมแล้วก็มีเกศเปลวเพลิงออกจาก มวยผมอีกทีเห็นไหมครับจุดที่คางขององค์ใหญ่อย่างเงี้ย คือมิตินะครับถ้าเรามองด้านข้างอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ทุกมุมทุกส่วนนี่คม เห็นไหมครับคมชัด คมชัดแล้วก็สวย เป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยมีมิติ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราดูองค์นี้แล้วเราลองจินตนาการดูถ้าเพื่อนๆ มีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุฒซ้อนก็ลองจับมาดูนะครับ ถ้าเนื้อแห้งเนื้อกระด้างเนื้อหยาบเนี่ย ไม่ใช่เลยนะครับ เนื้อจะต้องอ่อนนุ่มนิ่มดูลักษณะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับอย่างเงี้ย ไม่กระด้างนะครับไม่แข็ง ไม่เรียบเห็นไหมครับดูทุกอย่างเนี่ย คือมันอ่อนนุ่มเห็นไหมครับดูสีดูผิวดูการแตกดูการหดรอยยุบรอยแยกของเขาเนี่ย เขาเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ไม่ใช่กระเบื้องไม่ใช่เรซินไม่ใช่กาว นะครับ ดังนั้นเมื่อเราดูเราต้องมองด้วยใจเป็นกลาง ถ้าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่เราก็วางนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าดูแล้วยังสองจิตสองใจยังแคลงคาใจก็วางไว้ก่อนนะครับไหว้พระสวดมนต์ใจล่มๆใจเย็นๆวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์จับมาส่องไปเรื่อยๆแล้ว เมื่อใจเราพร้อมสมาธิเราถึง ทุกอย่างอาจจะเปิดเผยก็ได้นะครับในตัวองค์พระ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราอย่าเพิ่งรีบเร่งนะครับ แต่วันนี้พ่อใหญ่มหามี สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุฒซ้อนมานำเสนอนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ